กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอา สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่า บรรยากาศยามสวยๆ จักหน่อยพี่น้องเอ๋ย น้องโพสีกับแม่ เพิ่นเอาสิ้นมาเย็บนำพี่น้องเอ๋ย มาอุดหนุนชะนีเนาะ คนละผืนพี่น้อง คนละผืน แม่นี่สองผืน แม่นี่ ลูกสาวนี่ผืนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เพิ่นมาให้เฮาเย็บให้ว่าซั่น เฮาก็สิเย็บให้เนาะ พอได้ค่าบัตรเติมเงินพี่น้อง <laughs> พอได้ใช้ในครอบครัวเฮือนซานนี่แหละ ไคแน่แต่มีแดดพี่น้องเอ้ย ลมหนาวหนาว ว่าลมออก ออกตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ ลมแฮง บรรยากาศพี่น้อง เพิ่น แม่น้องโพสีเพิ่นมาเยี่ยมยามยายจื้น โอ้ย <laughs> แกมันล่ม ป้า น้องต้าน น้องต้าน น้องต้านว่าไปส่งก็ได้ พาบินเลยน้องต้าน <laughs> คักแน่เลยน้องต้านเฮา
นี่กะเมือเบิ่งงัวเถอะ ไอ้จักตอกแล้วเอาไม้นำเขาขึ้นมาวานนี่สี่เปาะ
สิขุดจังนานไอ้นี่เติก
เดี๋ยวแม่ตู้ ป้องตอกก้ากูวานกูไปเอานำเขาวาน
โอ้ย บ่ได้ไปหาคอไม้หรอก คอมาจากไหวเนาะ
ตอกยังแม่
ตอกก้า
อู้ ยังบ่ได้ตกก้าเลย
ไม่ มันไม่อ่อนมันดีหลาย มันม่วน เมื่อวานเอานำเขาอะนะ
น้องต้านเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
หาพ่อ
ยายจื้นก็เป็นคนเสียหญ้าพี่น้อง เฮาก็จะเฮ็ดซอยน้องต้านอยู่ หากบ่มีตา หากบ่มีก้อตากล้องเฮา
เมื่อคืนนี่เพิ่นนั่นจักแต่ป้องหนึ่งบ่
น้องโพสีแล้วก็แม่เพิ่นเนาะ มาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ย มาหลิ้นนำยายจื้น โพสีจะเอาปัวบ่ว่าซั่น <laughs> ตอนนี้ก็สิหัว เว้าไปซื่อๆ นี่แหละน้องโพสีว่า โอ้ยแม่ อันลูกเติกมันเอาอันนั้นเหยียบอันขันหมากเจ้าเสียงดังควบโลด
เออ สิบ่หนีออกจากบ้านนาโมงบ่จัก บ้านนาโมง แม่เฒ่านะว่าบ่อยากปานใดแหละ เข้าบ้าน เข้าบ้านนาโมงนี่แหละ ให้เฒ่าอันบ่พา บ่อยากอันน่ะปานใดแหละ เราบ่อยากเดินทางต่อไปแล้วคันลูกหลานเนา
บ่
จักแล้วแหละ แต่คะแนนถ้ามัน
น้องโพสีก็มาส่วน ทาโยน้องโพสีมาอันมาส่วนซอยน้องต้านพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน้องตั้งมา
อย่าน้องต้านเมื่อยว่าซั่นอุ้ยมันบ่เมื่อยดอกสิ มาหาก็มาเฮ็ดเมื่อกี้นี่
มันก็ให้
ไป
บ่
เออมันน่ะคือ มีแต่พ่อใหญ่เฮ็ดพ่อใหญ่จ้อยเฮ็ด
หาใส่เอื้อยเนาะนี่เนาะ
แม่น ขี้ดินคือไงถึกปากกู <laughs> อ้าปากดูอ้าปากดูแล้วขี้ดินง่ายถึกปาก <laughs> น้องตาลอันโพ่นตัวนี้ทั้งไซไม่ใหญ่จื้นนี่เพิ่นสิปลูกอันนั้น ปลูกหมากพริกพี่น้องปลูกพริกกับปังหุ่งบ่
มาพริกบวมเนาะ
บวมบ่
บ่มันโน่นบ่
อ๋อ
บวม
อืม อืม อืม
อ้าวของเมียบางเหี่ยมจ้ะ
ค่ะ
อืม
ของเมียบางเหี่ยม
ป้าพี่น้องน้องตาลคือว่านั่นน่ะนะว่าสนี่บ่มีค่าแล้วคะแนนนี่นะเนาะโอ้ยเบิ่งเตะจักบาทกันนะพี่น้องเอ้ยแม่น บ่คันว่าเฮาไปปลูกอยู่หนทางจังได๋อันเขาเจ้าสิคอเลยๆหั้นนะ มันสิเบิดมันสิยังบ่งาม อันนี้เฮาก็มาปลูกพี่น้องผักสนีปลูกกับแม่ใหญ่จืดเมื่อก่อน สูงแล้วค่ะ นี่ทำบ้านเฮาก็สิปลูกอยู่ในนี่อีก นี่ น้องโพสีเพิ่นก็ซอยน้องตาล แต่ก็สิได้อันนั้นแหละ แม่มีอาชีพเย็บผ้าอีกคือเก่า เพิ่นเอาผ้ามาเย็บน้ำเฮาเนาะยามแลงเฮาก็สิเย็บสินเย็บเสื้อพี่น้องเอ้ย ยามแลงเพราะว่าเขาเจ้าใส่ไปหันไปหนีเด้เขาเจ้าก็มาเย็บน้ำเฮาเฮา
ลืมไปละบ่ซะนี่
ยังบ่ลืม ทีนี้ยังจำได้อยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ลืม
ที่ปลูกเนี้ยก่อนนั้นจะปลูกพริก
เออว่าเจ้าเบี้ยเอาพริกมาใส่จัก10เบี้ย20เบี้ยเนี่ย
โอ้ยยังจืดคือโซ่พุ่งค่ะแท้คะ
ว่านน่ะก็จอบลูกบ่เลิกว่านนี่
ก็จอบแล้ว
เป็นอะไร อีแม่ว่าสิพาเขาไปอยู่ยังบ่ได้ไปอยู่
ตอนค่ำพุ่นแหละ เนี่ยนอนบ้านตรงพวงเนี่ย ตายแล้ว โดน รับโหลดบ่
ตาย
รอดตาย
โอ้ย
<laughs>
ลองเลยน้องบ่ได้ตายพอดี
พอดีว่าง่าง่ามึงจอดเดี๋ยวนี้ง่าวะ
เขาก็พากันเสริมแขวใหม่
<laughs> ฮิฮิว พอดีมึงจอดเดี๋ยวนี้มึงจอดเดี๋ยวนี้วะ ผู้นั้นก็ครึ่งบ่ไหวดอก
ขวาจกมาเสียบ่
น่ะจกทางหลังเจ้าน่ะ
เขาจะฟ้าโทรบอก
โอ้ยขี่รถมันสิได้ไปมันสิไปกับไผ
ไปซ้าย
เอาเตย
โอ้ยอย่าลืมชวนเฮาเด้อไปเอาเตยต่ำสาดนะเด้อเฮาก็อยากได้สาด
มานะให้
สาดเบิดเลย
ว่ามาหยาก็จักมือจักทอง
สาดบ่ค่อยหลายสาดบ่ค่อยมีสาดแบบว่าเตยเอามาต่ำนะพี่น้องต่ำเตยสาด
นะฉันได้
เอาเตยมาต่ำนั่น งามๆนะพี่น้องเอ้ย นั่งกะม่วนคือว่า
เอ้ย
เฮามักบ่หรือแนวใดใครกว่าเฮาซื้ออยู่ได้เฮาเอามาต่ำเองนะ
มันจะใกล้ยังมันจะใกล้ใช่วัด
เพราะว่าแม่น้องพ่อซีเพิ่นต่ำเป็น
เนี่ยก็บ่ได้ดอกประมาณร้อยปลาย
<coughs> น้องพ่อซีบ่คือมานั่งกูหมกถาบาน
ให้น้องตา เมื่อก่อนแม่เฒ่านอนเสียน่ะกูมาจอดแม่เฒ่านอนแล้วกูก็เลยมาเบิ่ง เออ
เพิ่นเว้ากันเอื้อกับน้องเพิ่นเว้ากันพี่น้องเอ้ย
พัดเป็นแม่เฒ่านอนว่า
โอ้
มื้อแม่เฒ่านอนเสียแต่ว่าสิมานะ
นานๆมาพ้อกัน บ่แม่นโอ๊ยไอ้ต้าน เต็มหน้าฉันเลย มันแกล้งบ่วะฮะ
น้องปะทุยก็ว่าน้องไอ้โน่
บ่สิ
แก้
อะมันเห็นเฮายืนอยู่มันก็เลยเฮ็ดใส่
ได้
น้อง น้องชาย
ผู้บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ย
เราไม่ได้ให้ดอก
ยังโสดเด้อจ้า โสดอยู่เด้อจ้า
โสดกับบ่โสดน้องว่า
อันนี้ก็ร้องเพลงดีกว่าโสดกันนะ
เอา จักว่าแนวใด
เขาฝากเพลงป้าน้ำว่าซานี่เป็นคนโสด
ขอฝากเพลงไปนำว่าซั่นสนี่เป็นคนโสด
โอ้ ฝากข่าวซานี
นะแม่ยายชื่นล่ามแล้วพี่น้อง
ยังเป็นคนโสด
<laughs>
กับน้องโพสี ยังบ่มี ผู้ใดมาจอง
น้องโพสีโพดเพิ่นลำคายโอ้ยเติกพอแล้วเต็มเลย
แต่เดี๋ยวนี้นะ เขาก็ยังเป็นสาวโสด
ตัวใหญ่จืดนี่เนาะ
โสด
<laughs> เพลงนี่มันม่วนหรือมันแนวใดเนาะเพลงเนาะ
โส
<laughs> คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้าว่าม่วนหรือบ่ม่วน
ดอีหลี แต่ยังบ่มีคนใดที่จอง ขอบอก
เลี้ยวเบิ่งเสี่ยวบ่เติก <laughs>
ทุกคน ต้องเป็นคนโสด
ป้าอย่าจืดพี่น้อง แม่จะเอามาเทหยังในนี่น่ะ
เท ไว้ปลูกมัน แต่บ่าวตาลเพิ่นกายันแท้
เดี๋ยวนี้แหละ หลังมือน้อเพิ่นกระตัวแม่ใหญ่เจิน
<laughs>
ว่าเจ้ามาทันสิเอาให้มันจนกุ้มค่าเลย
<laughs> มากินข้าวตอน10 โมงเจ้าก็นอนแล้ว
ลังเถื่อแม่ใหญ่ชื่นคอง จนว่าคำก็ยังบ่เห็น
<laughs>
บอกมือเศร้าแล้วก็ว่ามือแลง แล้วก็ตัวนั่นแม่นแท้แท้
น้องตาล
แม่ยายจื้นนำทันเอาจะมันกุ้มค่า
<laughs>
เพิ่นเคยตัวป้าพี่น้อง บอกมือเช้าว่ามือแรงเบิกมือแรงว่ามือเช้า
เออ
มาท่านแม่ยายจื้นเอาให้มันกุ้มค่าไปเลย
แม่แมลงจังเสียแมลงนั่นแดดมันสิอวยๆมาทางนี้มันก็ห่ม อันนี้มันเริ่มแดดแก่แล้วนี่
แก่บ่
เออ เออ เนาะ
แก่
อืม
แก่ลืออ่อน กาสร้างเทาะแม่ใหญ่จื้นบ่ยานกลัว
อืมเพิ่นสิเสียพี่น้องเสียแล้วก็
มาแต่ผัว
เผาถิ่ม <coughs>
แม่ใหญ่จื้นก็ยังบ่ยาน
เอาไอ้หอยพอลงวัดคือขึ้นมาแล้ววะ อันนี้ปลูกอ้อมๆบ่อันนี้ก็เฮ็ดนานผักคือกันบ่
ท่านอยู่เพื่อนแล้วก็ไปอยู่เพื่อน
เฮ็ด
แล้ว
น้ำพักบ่ได้ล่ะ เอาจะปลูกพริก
เฮ็ด
แล้วเพิ่นแล้วก็จมอยาก
ปลูกมาทางปลูกพัก แล้วมาดินอ่อน
บ่
แล้วก็จมอยากคืออยู่ในสิ อ้าวแล้วใช่แล้ว
ไปนะ
พ่อใหญ่จ้อยพี่น้องมาขุดต่อย พร้อมเพรียงกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนครัว
ครับปลูกหมดแดงมาใช่เลยนะ
ฮะ
หมดแดง
แดงไผ่บ่พ่อโอ้ โอ้
โอ้โอ้ แม่มึงเห็นไรหมดแดงไฟหลายแค่นี้นะ
บ่เอาบ่เอา
ถ้ามันร้ายกับเอาเลยเฮ้ย
เอาคือเก่าแล้วจูดไฟมาใส่
บ่
ไปมาใส่มันพอได้ตายได้
มันบ่ได้นะได้พ่อบ่แดงไผ่น่ะ เฮาก็บ่เอาพ่อเอ้ย อย่าปะน่ะ ขุดนานพี่บัดนี้
แค่ว่าใช่ พวกเขาเฮ็ดงานนะ
<coughs> อืม
เมื่อวานเราไปขายก็ได้500
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิขออำลาพาจากเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี
เอาไฟแช็กไปเลย